เดี๋ยวจะแวะซื้อ เต้าหู้ทอดร้านนี้ เล็งมาตั้งแต่วันที่มาถึงแล้ว อู้ทำไมเขานั่งกินน่ะเอากลับบ้านได้ไหม ขายยังไง เอาอันนี้ อันนี้มันเหมือนกับเต้าหู้ทอดแต่ว่ามันไม่ใช่เต้าหู้ทอดนะ3ชิ้น 2,500 ก็เลยเอา6ชิ้น 5,000 แต่ว่าเขากินกับไอ้ต้มๆอันนั้นอะแต่ว่าเราไม่กินอันนั้นเรากินแต่แบบว่าทอดๆเฉยๆ เอาว่าเขาจะใส่น้ำจิ้มอะไรไหมหรือว่าให้เรากินแบบเปล่าๆที่ว่าเขาให้กินเปล่าๆแน่เลยอะ
กินดิเขาจะมีถุงใส่น้ำจิ้มมาให้ไหมเนี่ย
ไม่น่ามีนะ เราใช้เงินสดนะ เพราะว่าที่นี่ไม่น่าจะรับบัตรแน่ๆใส่ถุงดำด้วย
จริงด้วย
คำซึมิละ แล้วก็ของทอดทั้งหมดนี้ 5,000 วอน ร้านนี้ขายอะไรหรือเปล่าคนรอเพียบเลยขายซาลาเปาหรือว่าหมั่นโถ
เราไปบอกแต่ละคนไหมไอ้ที่ขายคล้ายๆกันอ่ะอยู่ทางนู้นทางขวานู่นไม่ต้องมาออกกันตรงนี้
นี่เราซื้อมาแล้วเราซื้อมาแล้ว
มีเยอะกว่าด้วยมีหลากหลายกว่าด้วย
หิวและหาที่นั่งกินหนมไอ้ชมพูชมพูนี้เขามีเอาไว้ให้เรานั่งปะ
วางไม้แบบนี้ไว้ก็แสดงว่านั่งได้
ตกแต่งสวยเกินเลยไม่กล้านั่งเลย <laughs> กางเกงเข้าสีกับสีชมพูที่นั่งเลย
อ๋อนึกว่ากางเกงขาด
เขาให้นั่งกินข้างนอกเปล่าวะเอาออกมาแค่ชิ้นเดียว
อันไม่ แค่จะ ถามว่าจะเอาอันไหนอันนี้คือซาลาเปา
เอาซาลาเปาดิ
เนี่ยมันก็เหมือนกันนี่ ไปมุงกันเยอะแยะทำไม
เขาให้นั่งกินหรือเปล่าอ่ะ คือเรากลัวไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่เรา
กฎเกิดอะไรพวกเนี้ย <laughs> เอ้าเดี๋ยวเขาไม่ให้นั่งกินที่ในที่สาธารณะทำไงอ่ะ
เขามาไล่เราก็ไปที่อื่น
อร่อย
มีไส้ไหม เออมีไส้ด้วย
มีไส้ด้วย
อ๋อถึงไปมุงกันตอนแรกเรานึกว่าไม่มีไส้เห็นมันถูกเกิน
อร่อยมากอ่ะ
6 ชิ้น 5,000
6 ชิ้น 5,000 หุ้ยถูกกว่าด้วยอ่ะไอ้ที่มุงกันอ่ะ5ชิ้น 5,000 นะ
โอ้
อร่อยด้วยเนาะ
โหว่ะ
หุ้ยตอนแรกนึกว่าไม่มีไส้เลยเนี่ย
กลับไปซื้ออีกเถอะ
อันนี้4ชิ้น 5,000 อันนี้ไส้เนื้อ อันนี้ไส้
อ๋อ
เรดบีน อันนี้เรดบีน
อ๋อ
อันเล็กอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว อ๋ออันนี้อ๋ออันนี้เกี๊ยว
อันนี้อร่อยดี
อ๋อ
อันมันเล็กแต่ว่าแป้งมันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อไม่เหนียวด้วย
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวไว้วันหลังมาอีก
4ชิ้น 5,000 เฮ้ยเราไม่ได้ทำล้มนะ เอาเดี๋ยวมีคนมาหาว่าเราทำล้มไง มันอร่อยอ่ะ อันนี้ไส้อะไรวะ อุ้ยอันนี้ไส้เนื้อ เฮ้ยไส้เนื้ออร่อยว่ะ นี่เรดบีน อยากกลับไปซื้ออีกอ่ะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่ดีกว่าเนาะ อร่อยว่ะ ดูไส้ดิ แป้งบางมากไส้เยอะมาก ดู
อืม
อร่อยมากอ่ะ ขนมเกาลัด
ให้ทายว่าเป็นแบบไหนเมื่อกี้บอกว่าเป็นวุ้นใช่ไหม อืม วุ้นเกาลัด อืม
มันเป็นคอนยักษ์เหรอหรือว่าอะไรขนมเหนียวเฉยๆใช่ไหม คล้ายๆขนมเหนียวอะแหละกะละแมอะไรเงี้ย
เหมือนวุ้นผสมเนื้อนิดหน่อย ก็กึ่ง
แล้วมีรสชาติเกาลัดไหม
ไปทางคอนยักษ์มากกว่าเป็นเกาลัดหวาน
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่เชิงวุ้นนะมันเชิงแบบว่าเนื้อแน่นๆน่ะ เอออร่อยดีไม่หวานมาก อร่อยเลยแหละ
อย่างซาลาเปาที่เรากินเมื่อกี้
อันนี้ถั่วแดงแน่ๆแหละเขาไม่มีทางเอาเกาลัดทั้งดุ้นมาทำหรอก
เออ
วิที่เกาหลีเขามี Oktoberfest ด้วยว่ะ Oktoberfest แต่ว่ามีตอน September นะ ที่เยอรมันอะใช่ป่ะ
เออใช่มีก่อนนะไม่ใช่มีตอนเดือนตุลาเพราะงั้น
มีเดือนกันยา
ช่วงนี้ก็กำลังมี Oktoberfest ที่เยอรมันแล้วนี่
โอ้ตรงนี้เขาสร้างเป็นทางเดินเลยเนาะข้ามถนน ข้ามแยก เขาไม่มีถังขยะให้เลยอ่ะขนาดหน้าเซเว่นยังไม่มีถังขยะเลย
โอ้แล้วมันมีอยู่ตรงไหนอ่ะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยมีตรงสถานีรถไฟ
เก็บไปทิ้งบ้าน <laughs> แล้วที่บ้านอ่ะเขาให้ทิ้งขยะยังไงรู้ว่าให้ใส่ถุงเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปวางไว้ข้างเสาไฟฟ้า <laughs> เพราะว่าเขาไม่มีถังขยะไง ให้เอาไปวางข้างเสาไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวเขามีคนไปเก็บเอง
รู้สึกแถวบ้านเราก็ไม่มีถังขยะหรอ
ดีเนอะเขาทำทางเดินแบบนี้ให้แล้วก็มีที่นั่งโอ้อันนั้น
โอ้
Seoul Station ใช่ไหม เขาเปิดช่องให้ถ่ายด้วยอ่ะดูสิเนี่ยอันนี้มันเป็นช่องนะอันนี้เป็นกระจก เปิดช่องให้ถ่ายตัวสถานีด้วยอ่ะ
ทางขวา เนี่ย
Lotte Outlet
รถ <laughs> หมักฝรั่งเหมือนมาจากบ้านนอกเลยไม่ว่าอันเนี้ยมาจากโลกอนาคตอีก 5,000 ปีข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยตั้งแต่ปี 7017 อีก 5,000 ปีข้างหน้า
<laughs>
นี่คือมาจากอนาคตตั้ง 5,000 ปี
เขาอาจจะเป็นปีของเกาหลีหรือเปล่า
เขายังเล่นของพวกนี้ อะไร
ปีของศาสนาเกาหลี
เกาหลีไม่ได้ประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนั้น
อันนี้คืออะไร
แล้วนี่คือทางเข้าสถานีทำไม
Roof Garden ไปไหม
ตกแต่ง
Roof Garden นี่ไง Docking Seoul คืออะไร ข้างล่างเป็นอะไร อ๋อเป็นที่นั่งพักผ่อน ขนาดรูปแต่งงานยังเป็นสีดำเลยว่ะสีน้ำเงินเข้ม เขาแต่งงานไม่ได้ต้องใส่แบบสีขาวสีชมพูเหรอ
โอ้ นั่นน่ะสิคนที่นี่นิยมแต่สีทึมๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออแปลกดีนะ ข้างบนเป็นสวนแล้วตรงนี้เป็นที่จอดรถแล้วเราจะไปเอาเลทยังไง เราไม่รู้แล้วเราตามฝรั่งเข้าไป นี่ไงเขาเข็นรถเข็นมาแสดงว่าต้องมีซูเปอร์นี่ไงตามฝรั่งมาไม่กัด Lotte Mart ซูเปอร์มาร์เก็ตเฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่คือ
Security เขาโค้งคำนับให้เราด้วยล่ะอ๋อแปลก แปะติดสติ๊กเกอร์ที่ถุง Security เขามีหน้าที่เอาสติ๊กเกอร์มาแปะถุง แล้วก็มีหน้าที่มาโค้งคำนับ เอ๊ะ ภาพลักษณ์แปลกๆไหม สาหร่าย ซื้อ1แถม1 9,000 ซื้อ1แถม1นี่คือ2แพ็คเนี้ยเหรอ
เออ
โอ
ไม่รู้ใหญ่
้ 9,000 เองเหรอ
<laughs> ไปเสร็จที่ตลาดนั้นแล้ว
ซื้อไปแล้วอ่ะ ต้อง 6,000นี่
เดี๋ยวนะ ห่อใหญ่แค่ไหนก็64 กรัมนะ
ใช่เหรอ ทำไมเขาเอาไปอันเดียวอ่ะอันนั้นอ่ะโหยมีหน้าล่ะ เถ้าแก่น้อยเขาถึงมาเอาสาหร่ายที่นี่เนอะ ดูมันมีของพวกนี้เยอะจังเลย นี่ข้าวเกรียบสาหร่ายแล้วเนี่ย 2,300โอ้ยสาหร่ายเพียบเลยอ่ะ ขนมเยอะจังเลยเนอะ อันนี้ก็น่ากินว่ะ พีนัท 4,000 ห้างย้ายใหญ่อ่ะ พวกนี้เป็นของยี่ห้อลอตโต้หมดเลยเหรอ
ลอตโต้ ลอตเต้ ลอตโต้นะมันลอตเตอรี่
<laughs> เอาลอตเต้ เออลอตเต้
ยอดลอตโต้
นึกว่าลอตโต้
โอ้ยเหลืออีกเยอะเลย อยู่ได้ทั้งวันน่ะ
โอ้โหเฮ้ย
ดูนี่
อันนั้นมันเป็นภาพลวง infinity ป่ะวะ
มันเป็นกระจกไหม
เออ มันเป็นกระจกไหม
หันไปจะเจอด้านนี้
เราต้องกลับแล้วแหละ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับบ้านนะ
เขาเลยใช้คำว่าเซตาเพล็กไงอาจจะประมาณว่าสื่อว่าใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีเผ็ดกับเผ็ดน้อย แต่อันนี้ก็น่ากินนะ
เรียซังจุง
อันนี้มันอะไรอ่ะ
มันเป็นเม็ด
เม็ดน้ำซุปเหรอ
แต่ข้างบนเป็นเหมือนโจ๊กๆอาจจะโจ๊กเม็ดก็ได้นะ
อ๋อขายเป็นเม็ดเหรอเออ แต่ดูราคาก่อนดิ
เนี่ยลูกมัน
10,000อ่ะ ซอส 4,300 โควต้าออฟนะ โอ้โห นี่คนเขาจะมาช้อปปิ้งกันทั้งวันเลยไหมนี่ นี่มันมอมเมาชัดๆ มันคล้ายๆลอตโต้แหละ มันมอมเมาคนน่ะ เฮ้ย น่ากินว่ะ อาหารญี่ปุ่น 1,800
เดี๋ยวนี่ผ่านละ
อันละ
อ๋อ
1,800 อันนี้ innocent มากเลยอ่ะ อันนี้ 1,800 อันนี้
ทำละ
13,000 ข้าวไข่ 9,000 อันนี้เซตละ 6,000 เฮ้ย อันนี้ไงไก่เกาหลีไง 7,000
เอาแต่ไก่เกาหลีไม่เอาไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
ไม่มีอะดิ มันมีไหมอะ เฮ้ย อันนี้ก็น่ากินว่ะ 9,000 10,000 เฮ้ย น่ากินน่ะ เบอร์เกอร์ 8,000 หมู 16,600 กุ้งเทมปุระ 14,000 ทาโกยากิ
โอ้โหทางเขาอย่างนี้
5,000 อันนี้ทงคัตสึ 13,000
ไอ้ก้อนๆเหมือนที่เห็นที่ร้านนั้น
เบอร์เกอร์ 8,000
ไปย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่
ย้ายเงินมาด้วยนะ <laughs> เอาเงินมาจากไหนไม่รู้นะ อันนี้ 9,000 อันนี้ 10,000 เนี่ยไก่บอนชอนใช่ไหม จีไม่เคยกินอ่ะ
เหรอ
ที่ไทยยังไม่เคยกินเลย
โยริฮาดะเอ้ยทำไมที่ญี่ปุ่นอ่ะ
เราจะเอาอันไหนนี่
เอานี่
อันนี้อากาจิเนี่ย 4,000 อ่ะ เอาไปปลอบใจ รางวัลปลอบใจ มี KFC อันนี้โอ้ยถังใหญ่มากเลยอะ17,000อันนี้9,000แต่มันแห้งๆนะ
โอ้โห
โอ้
เยอะมาก
ยอันนี้เหมือนเลยนะเหมือนไอ้บอนชอนนะ
โอ้ย
มีเล็กไหมอ่ะมีนี่ไงอันเล็กเหมือนกันที่ออฟถืออ่ะอันเดียวกันเลยนี่ไง4,000นี่ไง
เดี๋ยวก็ระหว่าง 4,000 กับ 10,000 นี้คนละเรื่อง
กี่กรัมล่ะไม่บอกว่ากี่กรัมอ่ะ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะซื้ออันไหนกล่องเล็ก 4,000 เขาไม่ได้บอกน้ำหนักนะกล่องใหญ่ 10,000 เยอะกว่ากันหลายเท่าตัวมันน่าสนใจนะ
เพื่อนๆจะเอาไหนแต่ถ้าเป็นออฟ
<laughs>
อันนี้ คืน
อันนี้คืนด้วย อันนี้ 17,000 อันนี้ 15,000 อันนี้ 10,000 ไอ้ที่เราซื้อคือ 10,000
ไก่เกาหลี
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย แต่นี่มันเยอะกว่า
แต่อันนี้มันดูเยอะกว่า ประสานเสียงเลย
ปลาดิบก็น่ากิน อุ้ยตายแล้วแต่ราคาไม่น่ากินเลยว่ะ 20,000
ปลาแปะอยู่ไม่กี่ชิ้นแพงกว่าไก่เยอะแยะ
มันจ่ายได้เปล่ายังไม่รู้เลย สแกนบาร์โค้ด อ๋อนี่ไง credit card เนี่ย สแกนดิ สแกนตรงไหนวะ
บัตรเครดิต
บัตรเครดิต แต่ตรงนู้น
Have you scanned all the items in your cart?
อ๋อนี่เขาถามตรงนี้สแกนหมดยังวะเขาบอกอย่างงี้
แอป อ๋อ
สแกนหมด แล้ว
Insert your credit card.
ได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
มันต้องให้เสียบอ่ะ
อะไร
Please wait.
มีสัญลักษณ์นี้ทำไม เนี่ย
Payment is in progress. Please wait a moment.
Progress นะ
Sign and test โอเค
เมื่อกี้ทรายไปแล้วนะ
Remove your credit card.
Remove โอเค
Please confirm removal of the anti-theft tag.
Complete โอ้หน้าจอมัน
Thank you for shopping at Lotte Mart.
ใหญ่ดีนะ เนี่ยเขาใช้บัตรเครดิตได้ บัตร Travel Card ก็ได้ ออกได้เลยอ่ะ ไม่ต้องสแกน
ก็นี่คือเราเพิ่งออกมาจาก Lotte Zettaplex เราก็เพิ่งรู้ตัวว่าไอ้ที่ออฟชี้ว่าจะมาเข้า Lotte Outlet นั้นยังไม่ได้เข้าเลย
อยู่นี่
คือคุณสามารถอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวัน อยู่ไอ้เซตาเพล็กซ์ <laughs> สักครึ่งวันแล้วก็มาอยู่ไอ้นี่อีกครึ่งวัน ซึ่งเราก็คงไม่ได้ เข้าแล้วแหละเพราะเราได้ไก่กรอบเกาหลีของเราแล้ว
ได้ไก่บอนชอนมาแล้ว ได้บอนชอนมาแล้ว
เออช่างมันละ
<laughs> เรื่องกินจะได้จบจบสักทีจะได้โฟกัสเรื่องเที่ยวสักทีนะ ไม่งั้นก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกินไก่นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกลับทาง metro ลงทางนี้ คนไม่มีทีมันนี่ซื้อตั๋วสิจ้า เขาน่าจะมีบัตรเครดิตให้แปะตรงนี้ไปเลยเนาะ
มีเหรียญ
นี่ไงคนที่ไม่มีทีมันนี่ก็อย่างนี้มีเหรียญเยอะก็ต้องกำจัดเหรียญนับแบงค์นับเหรียญ
เดี๋ยวมีทีมันนี่จะมาปวดหัวตอนกำลังจะเลิกใช้ เพราะว่าถ้าเหลือปุ๊บเนี่ยจะทำยังไงให้มันหมด
Please select your destination by name
ของเราอยู่ สง ซิ่ว
or search the ID number of your destination. Select the destination station.
เฮ้ย นี่ไง
Select a single journey ticket and the number of tickets you wish to purchase. Then insert money.
3,900ใส่แบงค์ใส่เหรียญ
General ticket being issued. Please wait a few moments.
ในที่สุดเราก็เจอถังขยะ
ใบแรกของวันนี้ เราก็จะทิ้ง
ที่สถานีรถไฟ
โซเมโทร
ซับเวย์
<laughs> โซเมโทรสถานีหลัก
โซเมโท
ถังขยะกระจึงเดียว
กลับบ้านแล้ว 5:21 ไปหลงอยู่ในลอตเต้อยู่ชั่วโมง ได้ไก่มาถาดหนึ่ง ถั่วแดงอ่ะผสมอะไรไม่รู้อ่ะข้าวมั้งยังไม่ได้อุ่นด้วย ชิมแบบเย็นๆ ไม่อร่อยจริงด้วย
เป็นรสข้าวเลย
กินข้าวอ่ะเหรอ
<laughs> ไม่มีความหวานเลยสักนิดเดียว
อ๋อสรุปก็คือเขาเอาไว้กินแบบของคาวอ่ะเหรอ
<laughs> เราก็เข้าใจผิดแล้วนึกว่าต้มถั่วแบบที่ใฝ่ฝัน
อ้าวเหรอไม่ใช่ต้มถั่วเหรอไม่หวานด้วย
มันก็เป็นถั่วแดงอะแต่มันคงไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรเลย
ไม่หวานเลย
ไม่หวานเลยสักนิด
เอาแล้วกินกับอะไรอ่ะนี่มันอาจจะมีหวานๆอะไรข้างในแป้งนี้เปล่า ตัดดูว่ามันมีไส้อะไรป่ะน่าจะไม่มีไส้นะ
มีแป้งอีกก้อน
ไม่มีไส้อะไรด้วยเป็นแค่แป้งว่ามันแพงตรงไหนวะ
โอ้
ตั้ง 7,000 เนี่ยกล่องเนี้ยตั้ง 7,000 ลุงนี้ซื้อโจ๊กซีดีกว่า
มีโจ๊กอาจจะไม่อร่อยก็ได้
เดี๋ยวไปซื้อโจ๊กเซเว่น
ต้มถั่วแดงยังไม่อร่อยเลย
โจ๊กเซเว่น วันนี้กินเกี๊ยวซ่า สาหร่ายผัดน้ำมันงาแล้วก็ใส่ซอสแล้วก็ ต้มถั่วแดง
ครับ ต้มข้าวถั่วแดงเอาข้าวนำ
เนื่องจากว่ามันจืดมากเลยอ่ะก็เลยคิดว่าเติมสาหร่ายไปดีกว่าเค็มๆ
ไม่ใช่ถั่วแดงต้ม ที่รอมานานแต่เป็นข้าวต้มถั่วแดง
เผลอซื้อสาหร่ายมาเป็นแผ่นๆแบบนี้แล้วลืมนึกไปว่ามันแกะแล้วมันจะนิ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องรีบกินให้หมดโดยการกินทั้งแผ่นเขาน่าจะซื้อเอามาห่อซูชิอ่ะ แต่เราไม่มีข้าวอ่ะเราก็เลยกินแบบนี้ไปเลยอ่ะ ลูกค้าเอาไปโปะเอาเอง
จะได้กินได้หลายรอบ โอ้แต่มันจะหกโก้
เออว่ะ
เปล่าๆก็ติดๆนิดนึง
กินแบบนี้ก็ได้ ก็ฉีกไงฉีก ใช้มือฉีก
ผักก่อนจะได้หกน้อย
เออนะ เออนี่ก็ดีนี่ก็ดี ดูแลตัวเองนะลูกค้า ไปไปมามามันกลายเป็นข้าวต้มไปแล้ว
ไหนๆเป็นข้าวต้มแล้วก็ใส่ซอสไปด้วยเลย
มันจะเยอะไปไหมมันน่าจะเค็มไปหน่อยไหมอ่ะ
มันไม่ใช่ซอสเค็มนะซอสเผ็ดเนี่ย
แต่อันเนี้ยเค็ม
เอออันนี้เค็ม
เต้าเจี้ยว
เราเรียกว่าเต้าเจี้ยวเผ็ดคือมีทั้งเค็มและเผ็ด
ของหวานก็คือซาลาเปาไส้ถั่วแดงและลูกพลับ
โอ้นี่ไม่ใช่เยลลี่เหรอเนี่ย
ลูกพลับมันเละไงก็เลยแกะเปลือกออก
ไก่มันเป็นอะไรนะ
<laughs> ซอส
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
อ๋อเป็นซอสเออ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  อืม เป็นน้ำอร่อยเพราะหยิบกินเปล่าๆไม่ได้เลยมันเละแหละ
มื้อเย็นวันนี้ไก่เกาหลีปาท่องโก๋ไส้ ถั่วแดงอันนี้มันทอด ซาลาเปาไส้ถั่วแดงลูกพลับ แล้วก็ผักดองผสมกิมจิ
ไก่กรอบเกาหลีที่ไม่ได้กินมานาน
อาจจะไม่กรอบก็ได้นะ
เออกรอบ แต่ความอร่อยนั้น
เป็นไง
สุดยอดมาก มันมีทั้งรสกลมกล่อมรสหวานนิดๆแล้วก็เผ็ดหน่อยๆ อร่อยมาก